อะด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 ะ อะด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 ะ เอ้ยงับได้ อะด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 ะ อะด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 ะ อะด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 ะ อะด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 ะ ดะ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  อะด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 ะ ดะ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  ขี้ป่ะเนี่ย ขี้แน่เลยอ่ะ ชัวร์เลยเบ่งแบบเนี้ยเดดดดดดด ดดดดดด อะเบ่งก่อนอือ อือ อืออะอือ อะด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 ะ อะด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 ะ อะดึงอะดึงอะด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 ะ ดะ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  อะอะไปเร็วเบงอือ อือ อะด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 ะ ดะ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  ดะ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  อะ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 เบ่งไปด้วยกัดไปด้วยพอใจยังโอ้โห โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอคีนมันขี้ไม่ได้มันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ หมดยังอะลูกหึ หมดยังจะได้พอล้างตูด อือยังกลิ่นมามากเลยเนี่ยกลิ่นชุงมากเลยอะ นะคีนอย่ามาทำเป็นเนียนสุดหรือยังเนี่ย หึสุดยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บึ้งบึ้งบึ้ง โอ้โห โอ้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  โอ้ ดึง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  ดึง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  อะดึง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  หมดยังอ่ะ หมดยังหมดพุงยัง หมดยัง ดึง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  เดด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  เดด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  ให้ป้าดูหน่อยได้ไหมว่าขี้หมดยังอู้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 
แม่เปล่าแม่เอาหรือแม่จะเอาอันนี้